ในเรื่องของซีดีใช่ไหมที่ทุกคนตามหากันอยู่นะคะ และดิฉันก็มีเครื่องเล่นแผ่นซีดีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงคะสำหรับ ในเรื่องของ ศาลที่รับฟังพยานหลักฐานนะคะ คุณเอฟิกจะบรรยายเลยไหมคะ
อืมก็เอาขึ้นมาเลยก็ได้ครับ
ได้ค่ะ งั้นก็เอาลิงลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดซีดีกัน
อือฮึ
อันนี้เข้ากับที่ว่า พอดีว่าเราจะให้บักหลาเนี่ยค่ะ เป็นประโยชน์กับผู้อื่นบ้างนะคะ โดยหยิบยกในสิ่งที่บักหลาพูดขึ้นมานะคะ
อืม
แล้วก็คุณเอ็มฟิกจะมาบรรยายว่า แบบไหนถูก แบบไหนใช้ได้ ใช้ไม่ได้นะคะ
อืม
นี่บักหลานี่เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้นะคะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆ
อืม
ไม่ใช่เล่นๆ งั้นขอยกในเรื่องของมาตรานี้ขึ้นมา เพราะว่าเขาบอกว่ามีซีดีที่จะรอเปิดเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญ
อืม ที่จะเอาไปเปิดในชั้นอุทธรณ์อะไรพวกนี้ใช่ไหมผมก็ไปฟังที่
เนี่ยค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แสนแพนตัดมาลงให้นะผมก็ยังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่เข้าใจสักทีว่าเอ๊ะสิ่งที่พูดมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันไม่ว่าจะเป็นการบรรยายในซีดีแผ่นเนี้ยนะเกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ถ้าเปิดนะมันจะทำให้อย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเป็นเอกสารสำคัญนะนู่นนี่นั่นที่จะบอกว่า จำเลยเนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็แจ้งไปหลายรอบแล้วว่าไอ้กรณีอย่างเงี้ยนะฮะมันไม่ได้เกี่ยวกับคดีอะไรเลยนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถชี้การกระทำของจำเลยในเรื่องของข้อหาที่เขาได้รับข้อหาของเขาได้รับคืออะไรพรากนะผู้เยาว์นะใช่ไหมกับ288 ฆ่าผู้อื่นกับซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ยนะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมศพอย่างเงี้ยฟังยังไงแล้วก็ไม่เกี่ยวกับซีดีแผ่นนี้เลยนะซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มันอยู่ในซีดีที่เขาพยายามจะโฆษณาอยู่หลายๆครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการที่พฤติกรรมที่มันเสื่อมเสียของจำเลยที่หนึ่งเช่นไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำเสียงที่ดุดันอย่างเงี้ยโผงผางหรือเป็นในเรื่องของการแสดงความอาฆาตมาตร้ายหรือแสดงกับกิริยาการใช้กำลังทุ่มโต๊ะอะไรนู่นนี่นั่นนะแล้วมีปากมีเสียงกันในครอบครัวแล้วเผอิญว่าไอ้ลิงเนี่ยไปอัดเอาไว้อะไรเงี้ยนะถือว่าแล้วตัวเองก็คิดว่าเอ้ยฉันมีช็อตเด็ดฉันมีทีเด็ดเพื่อที่จะแสดงให้ศาลเห็นนะฮะว่าไอ้สิ่งที่ฉันมีเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไป
อือฮึ อือฮึ
ชี้การกระทำของจำเลยในคดีนี้ได้นะก็ต้องมาดูข้อกฎหมายก่อนว่า กฎหมายเขาว่าไงเขาอนุญาตให้คุณเอาไปเปิดได้ไหมอะไรเงี้ยนะที่อัยการเขาไม่เอาไปเข้าสำนวนอัยการเขาไม่เอาไป เปิดให้ศาลดูเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 226/2 ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะ ถ้าเราอ่านไปพร้อมๆกันเราก็จะเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยว่านะกฎหมายเขาว่าห้ามไม่ให้ศาลรับฟัง แปลว่าอะไร แปลว่ากฎหมายเขาห้ามเลยถูกไหม นะห้ามไม่ให้ศาลรับฟังอะไร ห้ามไม่ให้รับฟังพยานหลักฐานที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดครั้งอื่นๆหรือความประพฤติในทางเสื่อมเสียของจำเลยเพื่อพิสูจน์ว่าจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดในคดีที่ถูกฟ้องนะอันนี้เอาตรงนี้ก่อนนะฮะ หลักก็คือห้ามนะไอ้ประพฤติการในการเสื่อมเสียหรือเขาไปก่อคดีอย่างหนึ่งอย่างใดมาในอดีตเงี้ยนะจะเอาสิ่งพวกเนี้ยนะมาชี้ว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดไม่ได้เพราะกฎหมายเขาห้ามไว้ นะแต่จะทำได้ก็ต่อเมื่อมีข้อยกเว้น3ข้ออย่างที่เราเห็นนะ1นะจะกระทำได้ก็ต่อเมื่อพยานหลักฐานที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับองค์ประกอบของความผิดในคดีที่ฟ้องถามว่าคดี288คดีภาคหรือคดีที่ ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพเนี่ยองค์ประกอบของมันมันเกี่ยวกับซีดีแผ่นนี้ไหมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยนะ พิจารณายังไงก็ไม่ได้เกี่ยวเลยนะ แล้วถ้ามันจะเกี่ยวเนี่ยกฎหมายเขาบอกว่าต้องเป็นการเกี่ยวเนื่องโดยตรง เกี่ยวโดยอ้อมไม่ได้ นะ เกี่ยวแบบแฉลบแฉลบก็ไม่ได้ต้องเกี่ยวโดยตรงเลย ถึงจะเอามาฟังนะเพื่อประกอบในการพิจารณาถึงความผิดที่จำเลยต้องหาได้นะ พอมาวงเล็บที่2เขาบอกว่าพยานหลักฐานที่แสดงถึงลักษณะวิธีการรูปแบบเฉพาะของการกระทำความผิดของจำเลยอันนี้ก็คือ ถ้าเป็นพยานที่บอกถึง ลักษณะคือเป็นแผนประทุษกรรมอะไรต่างๆของ การกระทำความผิดเนี่ยอันนี้เอามาฟังพิจารณาเพื่อพิสูจน์การกระทำความผิดของจำเลยได้เช่นอะไรเช่นคือ คดีที่มันลักษณะผมเป็นลักษณะคล้ายๆกับ ฆาตกรต่อเนื่องอ่ะใช่ไหมเหมือนแจ็คเดอะริปเปอร์เหมือน อะไรอ่ะสมคิดพุ่มพวงอะไรพวกนั้นอ่ะที่ไหมเวลาเขาจะไปฆ่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้วิธีการเดิมๆอ่ะเอาเชือกไปรัดคอนะศพแรกก็รัดคอศพที่2ก็รัดคอศพที่3ก็รัดคอศพที่4ก็รัดคอศพที่10ก็รัดคอเนี่ยนะอย่างเงี้ยพฤติกรรมอย่างเงี้ยนะเขาถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่แสดงถึงลักษณะวิธีหรือรูปแบบเฉพาะของการกระทำความผิด ถามว่าซีดีมันใช่ไหมเนี่ย มันไม่ใช่นะ ดังนั้นถ้าไม่ใช่ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปประกอบเป็นพยานหลักฐานในชั้นพิจารณาเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าจำเลยได้กระทำความผิดเนี่ยไม่ได้นะ มาดูวงเล็บที่3คืออะไรนะพยานหลักฐานที่หักล้าง ข้อกล่าวอ้างของจำเลยถึงการกระทำหรือความประพฤติในทางส่วนดีของจำเลย นะ ถ้าเป็นในลักษณะของส่วนดีของจำเลยนะเช่นจำเลยนะเป็นถ้าแผ่นซีดีแผ่นนี้นะ เป็นในลักษณะของจำเลยไปทำบุญทำนู่นทำนี่นะเอาน้องชมพู่ไปส่งโรงเรียนทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยเป็นลักษณะในทางส่วนดีของจำเลยถ้าเป็นพยานเป็นซีดีที่บันทึกในเรื่องพวกนี้นะอันเนี้ยสามารถเอาไปฟังเพื่อเป็นประโยชน์กับจำเลยได้อันนี้ศาลอนุญาตนะ แต่ถ้าเป็นทางในทางเสียเนี่ยไม่ได้แต่ถ้าเป็นทางเป็นคุณน่ะได้เนี่ยความหมายของมันคืออย่างนี้ นะสิ่งที่ซีดีของลิงเนี่ยนะจะเอาไปทำได้ นะ ในกรณีอย่างเนี้ยนะ เอาได้ทำได้อย่างเดียวก็คือตามวรรคที่2เขาบอกว่าความในวรรคหนึ่งเนี่ยไม่ห้ามการนำสืบพยานหลักฐานดังกล่าว เพื่อให้ศาลใช้ประกอบดุลพินิจในการกำหนดโทษหรือเพิ่มโทษอย่างเงี้ยนะ ถ้าจะเอาไปกำหนดโทษเช่นนะฮะ จากที่เขา ได้รับโทษประหารชีวิตเอามาฟังเพื่อที่จะจากที่เขาได้ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยไอ้สิ่งพวกนี้เอามาฟังเพื่อพิสูจน์ว่าจำเลยเนี่ยควรจะได้รับโทษนะถึงประหารชีวิตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ศาลอาจจะหยิบมาฟังได้ แต่จะเอามาชี้การกระทำว่าจำเลยกระทำความผิดไม่ได้นะเพราะมันถูกห้ามไว้โดยกฎหมายดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นซีดีของ ลิงเนี่ยนะฮะเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นพยานหลักฐานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีเลยดังนั้นเนี่ยนะกฎหมายเขาถึงห้ามนะฮะ ซึ่ง อันนี้ก็คือประเด็นแรกตามข้อกฎหมายนะประเด็นที่2เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะดื้อดันทุลังว่ามันจะต้องเอาไปสืบบนศาลให้ได้ไม่ว่าจะเป็นชั้นอุทธรณ์ไม่ว่าจะเป็นชั้นศาลชั้นต้นเนี่ยนะ การจะเอาพยานหลักฐานชิ้นใดชิ้นหนึ่งเข้าไป สืบบนศาลได้อย่างที่ผมได้เรียนมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะฮะก็คือพยานหลักฐานเนี่ยมันจะต้องผ่านการพิสูจน์หลักฐาน นะแล้วก็ได้รับการรับรองจากพนักงานเจ้าหน้าที่ นะ แล้วมันจะต้องบรรจุไว้ในบัญชีระบุพยานเดี๋ยวเอาบัญชีระบุพยานขึ้นมาให้ดูเลยฮะ น่าจะมีอยู่ฮะ นะฮะ มีไหมฮะ ไปไหนละ <coughs> เดี๋ยวมันก็จะมีคือพยานหลักฐานต่างๆที่จะใช้ในสืบพยานบนศาลเนี่ยนะฮะมันจะต้องระบุในบัญชีระบุพยาน เสมอ นะฮะ ถามว่าไอ้ซีดีแผ่นเนี้ยนะ มันถูกบรรจุไว้ในกระดาษแผ่นที่ทุกคนกำลังเห็นนี่อยู่หรือไม่อันนี้คือบัญชีระบุพยานนะฮะที่ สำหรับใช้ในการสืบพยานบนศาลนะฮะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะบัญชีพยานนะฮะ ต้องระบุอย่างนี้นะฮะถามว่าซีดีแผ่นดังกล่าวเนี่ยนะมันถูกระบุไว้ในนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ระบุในนี้นะฮะ ยังไงยังไงก็ไม่สามารถเอาไปสืบได้อยู่ดี เนี่ย ต้องผ่านขั้นตอนพวกนี้นะฮะ อันนี้คือบัญชีระบุพยานที่จะต้องระบุว่าพยานหลักฐานที่จะเอาไปสืบบนศาลน่ะมีอันไหนบ้างนะก็ต้องสืบตามลำดับแบบนี้อะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเอกสาร ตัวอย่างแบบ ของจริงนะฮะ ให้ดูนะว่าบัญชีระบุพยานที่ระบุว่าพยานชิ้นไหน อยู่ตำแหน่งไหนใช้แบบไหนใช้อะไรยังไงนะก็ต้องระบุให้หมดนะ ถามว่าซีดีแผ่นที่กล่าวอ้างมานะ มีอยู่ในบัญชีระบุพยานแบบนี้หรือเปล่า ถ้าไม่มีนะไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะฮะ ก็อยากให้มาฟังนะลิงก็ฟังให้ดีนะข้อกฎหมายนะอย่าไปมโนฮะกับ FC เอาไปฝอยมาตั้ง3 ปี 4 ปีเนี่ยไม่มีผลอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ สรุปก็คือนะฮะสิ่งที่คุณมีอยู่เนี่ยมันถูกห้ามไว้โดยกฎหมาย นะแล้วก็2นะ น่าจะไม่ได้มีบรรจุไว้ในบัญชีระบุพยานด้วยนะดังนั้นนะคุณจะไปมโนว่ามันจะได้ขึ้นสืบนะมันก็คงไม่มีนะฮะ อันนี้ก็ฝากไว้นะฮะ
ทีนี้ทุกคนก็เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไม ลิงนะคะก็เลยเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้ในเรื่องของที่เขาบอกว่ามีหลักฐานสำคัญพยานหลักฐานสำคัญใช่ไหมซึ่งในซีดีเนี่ย ก็คืออันนี้นี่เองนะคะแต่เขาก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ก็ได้เล่าเรื่องราวข้อมูล ในเรื่องของครอบครัวการทะเลาะเบาะแว้งให้ฟังนะคะซึ่งก็เอาไว้ประกอบด้วยหลายๆด้านนะคะก็จะบอกว่าเขาไม่มีประโยชน์ซะเลยก็น่าจะไม่ใช่นะคะเราก็เลยนำเขาให้มาเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อันนี้ก็เสร็จไปสำหรับเรื่องนี้นะคะส่วน